ขอบคุณพระเจ้านะคะ สำหรับเช้าวันนี้ที่พระเจ้าทรงโปรดทรงตั้งไว้ขอบคุณพระเจ้าในพระธรรมของพระองค์1เทสะโลนิกาบทที่4ข้อ14ถึง15ได้บอกว่า เพราะในเมื่อเราเชื่อว่าพระเยซูสิ้นพระชนและคืนพระชนแล้ว โดยพระเยซูนั้นพระเจ้าทรงนำบรรดาคนที่ล่วงหลับไปแล้วนั้นมากับพระองค์ ตามพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าเราขอบอกพวกท่านข้อนี้ว่าเราที่ยังมีชีวิตอยู่และคอยองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมา จะไม่ล่วงหน้าไปก่อนพวกที่ล่วงหลับไปแล้ว ใน1เปโตรบทที่1ข้อ3ได้บอกว่าสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราโดยพระเมตตาล้นเหลือของพระองค์ทรงโปรดให้เราบังเกิดใหม่ในความหวังที่ยั่งยืนโดยการคืนพระชนของพระเยซูคริสต์เราขอบคุณพระเจ้านะคะพระเยซูทรงฟื้นคืนพระชนแล้วเราเชื่อมั่นอย่างนั้นขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงชนะความตายเราประกาศชัยชนะของพระองค์บนไม้กางเขนขอบคุณพระเจ้าเราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันค่ะพระเยซูทรงยอมวายพระชนค่ะ
พระเยซูทรงไว้ชนเพื่อไถ่คนพ้นมลทินทรงเป็นขึ้นจากความตายทรงเฉิดฉายด้วยราศีและเดี๋ยวนี้ พระองค์ทรงพระชนอยู่ พระเยซูทรงไว้ชนเพื่อไถ่คนพ้นมลทินทรงเป็นขึ้นจากความตายทรงเฉิดฉายด้วยราศีและเดี๋ยวนี้ พระองค์ทรงพระชนอยู่ นี่คือชัยชนะนี่คือชัยชนะแห่งไม้กางเขนเป็นชัยชนะต่อความตายเป็นชัยชนะต่อมารร้ายเราประกาศชัยแห่งกางเขน
พระเยซู
พระเยซูทรงไว้ชนเพื่อไถ่คนพ้นมลทินทรงเป็นขึ้นจากความตายทรงเฉิดฉายด้วยราศีและเดี๋ยวนี้ พระองค์ทรงพระชนอยู่ นี่คือชัยชนะนี่คือชัยชนะแห่งไม้กางเขนเป็นชัยชนะต่อความตายเป็นชัยชนะต่อมารร้ายเราประกาศชัยแห่งกางเขน
นี่คือชัยชนะ
นี่คือชัยชนะนี่คือชัยชนะแห่งไม้กางเขนเป็นชัยชนะต่อความตายเป็นชัยชนะต่อมารร้ายเราประกาศชัยแห่งกางเขน
ชื่นชมยินดี
ชื่นชมยินดีพวกเราทุกคนปรนนิบัติพระเจ้าด้วยยินดีมาร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเข้าสู่พระนิเวศพระองค์ สาธุการแด่พระเจ้าข องเราทรงพระเมตตาไม่มีสุดสิ้นชื่นชมยินดีชื่นชมยินดีชื่นชมยินดีเถิดเรา
ชื่นชมยินดี
ชื่นชมยินดีพวกเราทุกคนปรนนิบัติพระเจ้าด้วยยินดีมาร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเข้าสู่พระนิเวศพระองค์ สาธุการแด่พระเจ้าของเราทรงพระเมตตาไม่มีสุดสิ้นชื่นชมยินดีชื่นชมยินดีชื่นชมยินดีเถิดเรา
โดยพระเจ้าพวกเราจึงมีกำลัง
โดยพระเจ้าพวกเราจึงมีกำลังโดยพระองค์ศัตรูนั้นต้องล้มลงพวกเราโห่ร้องเสียงเพลงแห่งความมีชัย จอมโยธา ชัยชนะ พระเจ้าเป็นผู้ครอบครองและโปรดให้เราเป็นไทย โดยพระคำที่ได้ทำลายศัตรูโอ้ชาวโลกจงสรรเสริญว่าโดยพระเจ้า พวกเราจึงมีกำลังโดยพระองค์ศัตรูนั้นต้องล้มลงพวกเราโห่ร้องร้องเพลงแห่งความมีชัย จอมโยธา ชัยชนะ พระเจ้าเป็นผู้ครอบครองและโปรดให้เราเป็นไทย โดยพระคำที่ได้ทำลายศัตรูโอ้ชาวโลกจงสรรเสริญว่าโดยพระเจ้า พวกเราจึงมีกำลังโดยพระองค์ศัตรูนั้นต้องล้มลงพวกเราโห่ร้องร้องเพลงแห่งความมีชัย จอมโยธา
จอมโยธา
จอมโยธา จอมโยธา
เฮ้ เอเมนตบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันค่ะ เอเมน ในยอห์นบทที่4ข้อที่23ได้บอกว่า แต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้ว และบัดนี้ ก็ถึงแล้ว คือเมื่อคนที่นมัสการอย่างแท้จริง จะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะว่าพระบิดาทรงแสวงหาคนเช่นนั้น ที่มานมัสการพระองค์ เวลานี้นะคะเราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันค่ะ
ข้าจะนมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้ งการ ข้าขอถวายวิญญาณ จะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ
พระสิริเป็นของพระองค์
พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัส การ ให้แผ่นดินเปรมปรีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระ
พระสิริ
พระ สิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัส การ ให้แผ่นดินเปรมปรีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระองค์ ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณจะมาวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณจะมาวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ
เรานมัสการ
เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำ เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์
เราพึ่งพาพระองค์
เรา พึ่งพาพระองค์ พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง ที่ใจเราต้องการ เรา เชื่อในพระองค์ พระองค์บันดาลทุกสิ่ง ที่เกินความเข้าใจ ของเรา
เรานมัสการพระองค์
เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำ เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์
เรานมัสการองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่
นมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำเรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์
เรานมัสการ
เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำ เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์ และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์
จึงสรร
เสริญพระองค์ ตลอดทุกคืนวันรักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลง ด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์
ดุจดังน้ำค้าง
ดุจดังน้ำ ทางที่แสนชื่นช่ำพระเมตตาพระองค์ไม่หยุดยั้งในทุกวัน เป็นความรักที่ไม่สิ้นสุดดุจดังแม่น้ำท่วมท่วมตัวข้าพระองค์เป็นสายธารแห่งชีวิตหลั่งไหล มา พระองค์ฟื้นวิญญาณของข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์เป็นข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอ โมทนา ข้ายกมือขึ้นเปล่งเสียงเพื่อขอบคุณพระบิดาข้าจึงสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกคืนวัน รักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลง ด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์
ในยามพายุพัดโหมกระหน่ำในชีวิตของเรา
ในยามพายุพัดโหมกระหน่ำให้ปีกพระองค์ปกคลุมข้าไว้ ข้ามั่นใจ ทรงเป็นโล่ล้อมชีวิตข้าในยามข้าล้นทุกข์ร้อนลำบากพระองค์ชุดมือและดึงข้าไว้ ให้ข้าปลอดภัย วางชีวิตข้าบนศิลา ในทุกสิ่งที่พระองค์เป็นข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอ โมทนา ข้ายกมือขึ้นเปล่งเสียงเพื่อขอบคุณพระบิดาข้าจึงสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกคืนวัน รักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลง ด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่ข้าจึงสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกคืนวันรักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลงด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์ ด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์
เอเมนพระองค์เจ้าค่ะเราร้องทูลกับพระองค์ด้วยพระองค์เจ้าค่ะสรรเสริญโมทนาขอบพระคุณพระองค์ด้วยพระองค์ ด้วยความรักของพระองค์ที่มีในชีวิตของเราพระองค์เจ้าค่ะขอการทรงนำการทรงสถิตที่มาจากพระองค์ด้วยพระองค์เจ้า ขอให้บทเพลงที่เราจะร้องต่อไปนี้ที่จะเป็นคำอธิษฐานกับเรากับพระองค์ด้วยพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงโปรดทรงให้เราที่จะอธิษฐานกับพระองค์ ให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ที่นี่ท่ามกลางพวกเรา ขอให้เราที่จะเรียนรู้จากน้ำพระทัยของพระองค์ ขอให้ทุกสิ่งเป็นจริงในชีวิตของเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะในสวรรค์เป็นอย่างไรขอให้แผ่นดินโลกเป็นอย่างนั้น ขอพระเจ้าทรงอยู่ท่ามกลางเราขอให้พระเกียรติเป็นของพระองค์ขอให้คำอธิษฐานและคำร้องทูล กับพระองค์ในวันนี้ให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์
พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่ สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง
พระบิดาพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์
พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่ สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเราให้พระทัยพระองค์เป็น จริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์
อาเมน
อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ อาเมน อาเม
ขอให้เป็น
น
เสียงของเรา
ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์
อธิษฐานกับพระองค์ด้วยพระองค์เจ้าค่ะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ด้วยพระองค์เจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดให้พระเกียรติของพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะ
อาเม น อาเม
ให้เราเรียกสรรเสริญพระองค์นมัสการพระองค์ให้เราร้องทูลกับพระองค์ด้วยพระองค์เจ้าค่ะ
น ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์
อาเม น
อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในส วันนั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิ
ร้องอาเมนกับเรา
อาเมนอาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระอง
พระองค์เจ้าขอแผ่นดินของพระองค์ประทาน
ค์ อา เม
ขอให้ทุกสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะขอการทรงสถิตที่มาจากพระองค์ด้วยพระองค์เจ้าค่ะ
นอา เม นขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์
พระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา ขอให้คำอธิษฐานและคำที่เราร้องทูลกับพระองค์ เป็นจริงในชีวิตของเรา ขอพระคุณความรักของพระองค์ที่มีในชีวิตของเรา จะเกิดขึ้น ในทุกวัน ขอการอวยพรและการทรงสถิตของพระองค์เป็นจริงในชีวิตเราเสมอ พระองค์เจ้าข้าขอให้เราที่เรียนรู้น้ำพระทัยของพระองค์ เพื่อเราจะเป็นเหมือนพระองค์มากยิ่งขึ้น ให้ชีวิตของเราที่จะเป็นเหมือนพระองค์ อธิษฐานขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่เราได้นมัสการพระองค์ด้วยกันขอพี่น้องนั่งลงค่ะ